เบิ่งเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า พี่น้อง มื้อนี้สาวปลาสิพามากินย่างปลาหมึกจ้าพี่น้องจ้า <laughs> คิดอยู่ดนเติบนี่ ย่างปลาหมึกแบบอลังการเลยจ้ะพี่น้องจ้า ย่างเองจ้ะ แต่ว่าสาวปลาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะ ผักกับเฮาก็สิมีนี่จ้ะ บักแตงจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักกะหล่ำจ้ะ มื้อนี้ผักบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็มีหมากมะระจ้ะ พร้อมด้วยถ้วยน้ำจิ้มคู่ใจจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปลงมือกันเลยจ้ะ จวดๆ นี่ เบิ่งจ้ะ <coughs> โอ๊ย มันเข้าดังเลยจ้ะ <coughs> น้ำจิ้มขิงจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่เลยจ้ะ กัดออกจังไหมอ่ะ 1 กิโลจ้ะพี่น้อง ย่างเบิดเลยเดียวเลย เนาะ น้ำจิ้มเด็ดคักจ้ะ เปรี้ยวๆ หวานๆ หอมๆ ขิงจ้ะพี่น้อง คนเดียวพี่น้อง โอ้ย เผ็ดคักพี่น้อง เผ็ดอันนี้ เผ็ดขิง พี่น้อง ใส่มือด้วยจ้ะ มันออกยาก เอ็นพี่น้อง ยำกรุบกรุบ แนวแซ่บก็แม่นเอ็นเนี่ยจ้ะ ไม้นี่แฮงแบบ เน้นๆ เลยจ้ะพี่น้อง ฟังแต่เสียงเอาจ้ะ เอ็นจุกๆ เลยจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มในคากหลาย เผ็ด ถ้าหากว่าเฮ็ดเผ็ดก็บ่แซ่บจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มกินกับปลาหมึกเนี่ย กินยาก <laughs> ขนาดนี้ต้องถอดออกจากไม้จ้ะ มันจั่งกินง่าย พี่น้อง ส้ม ส้มคักส้มแน่ บ่เบิดดอกจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเบิดจักไม้ หนึ่ง สอง สี่ หก แปด 10 2 13 14 15 16 17 18 19 โอ้ย ย่าง 20 ไม้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าซิมละจ้ะตอนย่างเนาะ ไม้หนึ่ง เหลือสามไม้จ้ะพี่น้อง บ่เบิดจ้ะ เดี๋ยวเอาไว้กินตอนแลงจ้ะพี่น้องจ้า ตอนนี้อิ่ม ทั้งอิ่มทั้งเผ็ดจ้ะพี่น้องจ้า จั่งใดสาวปลากะฝากพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ สู่คู่สู่คนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินนะเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพื่อเป็นกำลังใจสาวปลาเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะจ๊ะพี่น้องจ้า เอาละ มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า กราบสวัสดีจ้า